สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาระบายสีโมริรันกันนะครับ อันดับแรกเลยก็ใช้สีเนื้อนะครับ พอดีว่ายี่ห้อนี้มันมีสีเนื้อนี้มาในกล่องนะครับ เราก็จะใช้สีเนื้อระบายไปเลย มองเห็นไหมเอ่ยสีเนื้อ อันดับแรกก่อนที่จะระบายส่วนอื่นๆนะครับ เรามาเว้นส่วนตาขาวเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะเมื่อกี้เราไม่ได้ เว้นเอาไว้ เราไม่ได้ตัดเส้นเอาไว้นะครับ เพราะว่า ตาของรัน ไม่ได้ตัดเส้นตรงส่วนตาขาวนะครับ ถ้าเราไม่เว้นไว้เดี๋ยวเราระบายเกินนะครับ ก็เหมือนไฮบาระนะครับ ก็คือเราจะระบาย สีเนื้อลงไปก่อน เสร็จแล้วเราจะเอาสีส้มมาทำเป็นเงานะครับ ก็ระบายไปให้ทั่ว ตรงส่วนไหนที่เป็นสีเนื้อบ้าง ก็มีใบหน้านะครับ กับแขน แล้วก็คอ แขนเฉพาะท่อนล่างนะครับ ท่อนนี้เป็นเสื้อสีขาวนะครับ อย่าไประบายนะครับ ต่อมา ใช้สีส้ม ส้มไหนเอ่ย ขอเลือกสีแป๊บหนึ่ง ก็น่าจะเป็นส้มนี้นะครับ ระบายในส่วนที่เป็น เงา สีทู่เหลาสีแป๊บหนึ่ง ระบายในส่วนที่เป็นเงานะครับ เราก็ระบายตรงขอบตานิดนึงนะครับ ให้เห็นความแตกต่าง คราวนี้ก็ตรงคอครับ ตรงคอเป็นเงาแน่นอน ตรงแขนนะครับ ต่อไปก็ ตานะครับ ตาดำสีน้ำเงิน เข้มๆไปเลยนะครับ เพราะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว สีผิวสีตาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปใช้สีน้ำตาล ระบายผมนะครับ พื้นที่ไม่ค่อยเยอะ จะใช้น้ำตาลอะไรก็ได้นะครับ จริงๆควรจะเป็นน้ำตาลที่อ่อนกว่านี้ แต่หยิบผิดมาแล้ว ระบายไปแล้ว ก็ระบายต่อไป น้องๆดูแล้วก็เอาไปหัดวาดตามนะครับ อย่าดูเฉยๆนะ ดูเฉยๆวาดไม่เป็นนะ เราดูแล้วอย่าลืม แชร์ต่อให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ เอาไปหัดวาดต่อได้ด้วย อย่าเก็บไว้ดูคนเดียวนะ ถ้าน้องๆดูแล้ววาดรูปเก่งขึ้นทุกคนทุกคน น่าจะดีมากเลยนะเนี่ย อย่าลืมนะครับ รูปนี้จะแจกนะครับ แต่ว่า จะ ทำกิจกรรมอะไรกันดี ถึงจะแจกรูปนี้ ช่วยกันคิดด้วยนะครับ ต่อไปเสื้อรัน เอาเป็นเสื้อเขียวเลยแล้วกัน จริงๆมันเป็นเขียว ผสมไม่ได้อะครับ ก็เอาเป็นเขียวนี้เลยแล้วกัน ก็ค่อยๆระบายนะครับ ไปให้ทั่ว ระบายเรียบๆ อย่าใจร้อน ใจร้อนไปออกนอกเส้นก็จะเสียนะครับ สีไม้มัน ลบยากกว่าดินสอนะครับ บางสีลบไม่ได้เลย ระบายทับก็ได้ไม่เนียนเท่าไหร่นะครับ ดังนั้น อย่าใจร้อนครับ ค่อยๆระบาย ตอนนี้ก็ค่อนข้างดึกแล้วนะครับ เดี๋ยววาดเสร็จแล้วก็คงนอนนะครับ อัพทิ้งไว้ เช้ามาค่อยกดเผยแพร่นะครับ แล้วก็ ใช้สีที่ เป็นสีอะไรดี ถ้าเป็นน้ำตาลไม่ดี สีน้ำตาลนี้ น้ำตาลนี้ก็ได้ ระบายในส่วนที่เป็นเงานะครับ มันจะทำให้แบบ ดูสีเข้มขึ้น จริงๆก็ ไม่ค่อยมีนะเงาสีน้ำตาล แต่ก็ไม่ได้คิดเอาไว้นะครับว่าจะใช้สีอะไรก็เลยลองดู เสร็จแล้วก็เอาเขียวอันเดิมทับไปอีกนะครับ ในส่วนที่เป็นเงาเพื่อให้สีน้ำตาลมันดู เบาลง เรียบร้อยนะครับ ส่วนของเสื้อ แต่เดี๋ยวเราจะ มาทำ เป็นรอยเสื้อยับนิดนึง ไม่งั้นรูปจะดูแบบ เสื้อมันจะดูเรียบเกินไปนะครับ ต่อมาก็ใช้สี แดงชมพูนี้นะครับ ระบายตรงลายของเสื้อ ระบายชั้นแรกไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาทับอีกทีนึง ค่อยๆระบายนะครับ อย่าให้ออกนอกเส้น ต่อไปก็ สีฟ้าอ่อนๆมาระบายเป็นเงาของเสื้อสีขาวนะครับ ไม่ค่อยโอเคแฮะ เดี๋ยวเอาสีเทามาใส่เพิ่ม เอาสีเทามาใส่เพิ่มนะครับ สีเทาอยู่ไหนเอ่ย เอาสีเทาระบายตรงส่วนของเงาของเปลือกตาบนด้วย ตาจะได้ดูไม่ลอยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ โมริรัน ทำเสื้อยับให้นิดนึง มีน้องๆหลายคนนะครับมาปรึกษาเรื่องของ วาดเสื้อยับไม่เป็นนะครับ ก็มันก็ต้อง สังเกตละ จะมาเดาเอาเองก็คงยากนะครับ ก็ต้องสังเกตว่า เสื้อ ยับแล้วมันจะเป็นยังไง การทิ้งตัวของผ้าการอะไรพวกนี้ ต้องคุยกันยาวเลยทีเดียว ดังนั้นวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ กับโมริรันรูปนี้ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ